สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง Script DEV นะครับผมก็จะมาสอนใช้ Recon-ng ในการสืบหาข้อมูลต่างๆ แบบง่ายๆ อัตโนมัตินะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มรันด้วยคำสั่ง sudo recon-ng นะครับผมโอเค แล้วก็password นะครับ แล้วก็รอมันประมวลผลข้อมูลนิดนึงนี่มาแล้วนะครับ พอเรารัน recon-ng เสร็จเนี่ย เราก็จะได้หน้าคอนโซลมาแบบนี้นะผม เราก็จะเห็นตรงเขียวๆนี่ว่านี่ no module enable restore ก็คือไม่มีโมดูลที่ restore อยู่นะครับ ให้เราใช้คำสั่ง help เพื่อดูว่าเราสามารถใช้คำสั่งอะไรได้บ้าง เดี๋ยวหลักๆที่ผมจะมาสอนในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น workspace นะครับผม แล้วก็ shell นะครับ execute shell command นะครับว่ามันคืออะไร แล้วก็โมดูลนะครับผม แล้วก็ marketplace นะครับผม ตรงนี้นะครับผม อ้าว แล้วตัวอัดผมไปไหนนี่โอ้ตัวอัดหายครับอ๋อนี่นี่อยู่นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกคำสั่งแรกกันเลย shell นะครับ shell คืออะไร ก็คือการรันคำสั่งนอกจาก recon นะครับในคอนโซลเดี๋ยวเราจะมารันคำสั่ง ls เพื่อดูไฟล์นี่มันไม่ได้นะครับผม เราต้องใช้ shell แล้วก็ ls นะผมมันก็จะแสดงไฟล์มาให้แบบนี้นะครับผม โอเค ก็ shell เอาง่ายๆเลยก็คือรันคำสั่ง Linux จากในนี้นะครับผมแบบไม่ต้องไปอยู่ใน Linux นะครับผม <laughs> งงๆนิดหน่อยนะอ่ะอย่างต่อไป Workspace ก็ผมก็คือการสร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะผมโปรเจกต์ของเราอ่ะตอนนี้เราอยู่ในโปรเจกต์ default นะผมวิธีดูก็จะดูตรงนี้นะครับ default ตรงนี้นะผมเดี๋ยวเรามาใช้คำสั่ง workspace แล้วก็กดรันไว้อ่ะเราสามารถสร้างโปรเจกต์แล้วก็ดูโปรเจกต์ทั้งหมดแล้วก็โหลดเข้าโปรเจกต์ได้นะครับ แล้วก็ลบได้นะครับผมตรงนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูโปรเจกต์ทั้งหมดกันนะครับ โดยใช้คำสั่งworkspace list นะผมนะตอนนี้ยังไม่มีโปรเจกต์อะไรเลยนะผมมีแค่ default นะครับเดี๋ยวเราจะมาสร้างโดยใช้คำสั่ง workspace create นะครับผม create แล้วก็ ผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่าสืบข้อมูลคนร้ายนะครับ คนร้ายอ่ะประมาณนี้นะผมเอาแล้วให้เรารันไปนะครับ โอเค แล้วก็เราลองใช้ workspace list ใหม่นะครับ list project มาก็คือโปรเจกต์ที่เราทำทั้งหมดอ่ะนี่ เราก็จะมีโปรเจกต์ที่ชื่อว่าสืบข้อมูลคนร้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ทำในโปรเจกต์ default นะ ตรงนี้นะผม เราจะไปทำในสืบข้อมูลคนร้ายกัน ซึ่งผมก็อยู่นี้แล้วดูจากตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามา เริ่มใช้อะไรที่มันแบบว่าลึกซึ้งมากไปกว่านั้นครับ ก็คือ Marketplace นะครับผม Marketplace คืออะไร มันก็คือกล่องมันเป็นเครื่องมือที่เอาไว้โหลดเครื่องมือโหลดโมดูลนะผม <laughs> เครื่องมือที่เอาไว้โหลดเครื่องมือ เอาง่ายๆเลย เวลาเราจะใช้แบบสืบข้อมูลอ่ะ เราก็ต้องใช้อันนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอน Market นะครับผม ปึ๊บ นี่มันทำอะไรได้บ้าง Info นะครับผม แล้วก็ติดตั้งเครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการสืบข้อมูล Refresh นะครับ แล้วก็ Remove ลบโมดูลนะผม แล้วก็ Search นะผม อย่างเช่น เราต้องการโมดูลอะไรนะผม อย่างเช่นผมต้องการโมดูลในการแบบว่าสืบข้อมูลด้วยชื่ออะไรเงี้ย สืบข้อมูลบัญชีให้เราพิมพ์คำว่าโปรไฟล์แบบนี้นะผม ปึ๊บ นี่มันก็จะแสดงโมดูลต่างๆ ที่เราสามารถใช้ได้นะผม ผมขอเลือกแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะเอาเป็นในเจ้าโมดูลตัวนี้แล้วกันนะครับผมที่มันใช้ค้นหาข้อมูลนะครับ ผ่านการค้นหาชื่อนะผม เราใช้คำสั่ง marketplace แล้วก็ restore นะครับผม restore แล้วก็ตามด้วยโมดูลนะผม เอาแป๊บนึง copy ไอ้ขีดขีดนี้มาด้วยมันไม่จำเป็นนะผม ปึ๊บ ปึ๊บ วางไป เรียบร้อยนะครับ เราก็จะ นี่ครับ มันก็จะโหลดข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเคนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง info นะครับ ในการดูว่า เราอยู่ในบรรทัดไหนอ๋อ ผมลืมเข้าเจ้าโมดูลตรงนี้นะผม ให้อย่างต่อไปที่ผมจะมาสอนนะครับ ก็คือโมดูลแบบนี้นะผม โมดูล แล้วก็ โหลดนะครับผม โหลด แล้วก็ตามด้วยโมดูลของเรานี่ เราก็จะเข้ามาในนี้แล้ว ให้เราใช้คำสั่ง info นะผมในการดูว่าเราจะตั้งค่าอะไรไปได้บ้าง ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่เป็นชื่อผู้ใช้นะผม ใส่ยังไงนะผม ให้เราพิมพ์คำว่า option นะผม Option แล้วก็ set นะผม แล้วก็ พิมพ์คำว่า source นะผม แล้วก็ ชื่ออะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับผม ผมจะเอาเป็นชื่อช่องผมละกัน script_dev แล้วผม แล้วก็1123ก็จะเป็น ชื่อใน YouTube ผมนะครับ แล้วเราก็กด enter ไป หลังจากนั้นนะครับ ให้เราใช้คำสั่ง run เอาย้ายคีย์บอร์ดไม่ได้แล้ววะอ๋อนี่ run แบบนี้นะ เพื่อ run แป้งไปนะผม นี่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 มันก็จะสแกนให้เรานะผม มีดูมันจะสแกนในเว็บต่างๆนะครับ ว่ามีชื่อนี้ในเว็บนั้นไหมนะผมถ้าเจอ มันจะขึ้นมาเลย เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าใน YouTube ผมเนี่ยมันใช้ชื่อนี้จริงหรือเปล่าก็ ทุกคนก็สามารถกดมาในช่องผมได้นะว่าชื่อช่องผมเป็นไงมันจะเป็นชื่อที่ผมใส่ลงไปนะครับ script dev 1123นะผมรอมาสแกนไปสักพักนะ ก็ไม่อยากตัดนะผมทุกไม่อยากตัดตอนนี้ไปนี่ ทุกคนจะได้ความรู้นะผมมันจะได้ดูไม่เฟกนะ ขอไม่ตัดนะ ไปข้าม <laughs> กันเอาเองแล้วกัน มันจะได้แบบดูสดๆสมจริงหน่อย ตรงนี้ขอไม่พูดอะไรนะครับ มันขึ้นเขียวๆแบบนี้นะครับ ก็คือเจอชื่อผมแล้วนะผมนี่ผมทำ YouTube นะครับผมชื่อช่อง Script DEV นะครับ แล้วก็มี URL มาให้ด้วยนะผมก็คือลิงก์ช่องของผมมาเลยนะผมเราจะ Copy นะผมแล้วเราจะเอาไปวางกันนะครับ
นะครับผมแล้วก็วางลิงก์ลงไปปุ๊บแล้วก็รัน อ่ะรอโหลดครับ โอเค นี่คือช่องผมเลยนะครับผมตามลิงก์ที่มันเอามาให้นะครับผมนี่ ก็นี่นะผมดูตรงนี้ @script dev 1123ที่ผมใส่ไปในเจ้าตัว recon เนี่ย ก็ ใช้ username เดียวกันนะครับผมแล้วก็มาเจอช่องผมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวตัดไปที่ ใน recon พอทุกคนเนี่ยไม่ใช้แล้วต้องการออกนะครับ ก็ใช้คำสั่ง exit ออกไปเลยนะผม exit แบบนี้ปุ๊บ โอเค ก็อ้าวเน็ตจะหมดอ่ะช่างมันนะครับผมก็จบคลิปแล้วนะครับผมก็อันนี้เป็นแค่ EP แรกนะครับผมเดี๋ยวจะมี EP ต่อๆไปอีกก็ช่วยกันกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วย ถ้าชอบก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าชอบYouTube มันจะได้ดันคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้เห็นคลิปนี้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้นะมีประโยชน์มากเลยนะครับผมเจอกันใหม่นะครับ